สวัสดีเพื่อนๆที่รักของแอดนะคะ วันนี้มาพบกับแอดกำนันอีกแล้วนะคะ ในช่องแนวทางทำกิน My Way Official นะคะ วันนี้มาแบบรวดเร็วมาแบบรีบๆนะเพื่อนๆแอดลืมนะคะ ลืมเอาฮานอยมาลงให้เพื่อนๆนะคะ แต่ก่อนอื่นที่ก่อนที่จะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปด้วยนะคะอ่ะ เรามาดูฮานอยวันนี้นะคะฮานอยวันนี้เลขก็จะมี ห้า ตัวไปทำมาเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้มาแบบรีบๆ เด่นก็คือ แปด นะคะ รองคือ เจ็ด นะคะ ตัวที่แอดวงกลมไว้นะคะ สอง ตัว ก็เอาไปแทงบนล่างได้เลยนะคะ อาจจะไม่เข้านะเพื่อนๆ แอดไม่ได้บอกว่าจะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าให้เพื่อนๆเอาไปลุ้นกันนะคะ อ่าตัวที่แอดเจาะนะคะ ตัวที่แอดเน้นแอดจะวงกลมไว้นะคะ เพื่อนๆ เมื่อวานก็เข้าอยู่นะ เข้าตัวที่เจาะไป แต่ว่ามันไปเข้าอ่านอยสุดท้ายเนาะมันไปเข้านอย วี ไอ พี นะคะ วันนี้ก็ มีเบิ้ลเข้านะเพื่อนๆ เพราะว่ามันปิดท้ายด้วย แปดห้า นะคะ มีเบิ้ลเข้านะคะสำหรับตัวแอดแอดคิดว่าเบิ้ลเข้าแน่นอนนะ ก็เอาไปลุ้นกันนะคะสำหรับฮานอยวันนี้เนาะ ตามที่แอดวงกลมไว้เลยนะคะ ตัวเด่นตัวรูดก็จะมี แปด กับ เจ็ด นะเพื่อนๆอ่ะเราไปลุ้นกันนะคะว่ามันจะมาตัวที่เราวงกลมไว้ไหมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่มากด ติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนๆขอบคุณที่คนที่คอย support แอดตลอดนะคะ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้แอดต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ